สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆปาดแสงใส่ในโลโก้ของเรานะครับนี่ครับประมาณอย่างนี้เลยนะอ่าโดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับไปลองดูวิธีทำกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับก็สำหรับวิธีการปาดแสงนะครับผมเคยสอนในโปรแกรม Premiere Pro ไปแล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีโปรแกรม After Effects เนี่ยก็ไปลองดูวิธีทำในคลิปก่อนๆของผมที่ผมสอนใน Premiere Pro ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีโปรแกรม After Effects เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำใน After Effects จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างได้ผลที่ออกมาแบบผมว่ามันดีมากๆดีกว่าเยอะเลยนะดีกว่าแบบคนละเรื่องเลยอะแสงเงามันจะแบบสวยงามมันจะเนียนกว่าเยอะเลยนะแล้วก็วิธีทำในโปรแกรม After Effects เนี่ยมันก็ค่อนข้างง่ายนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปลองดูกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะก็มาที่โปรแกรม After Effects นะครับก่อนอื่นเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยคล่อง After Effects มากมายเนี่ยเดี๋ยวผมก็อาจจะบอกตั้งแต่เริ่มไปเลยแล้วกันนะก็พอมาถึงหน้านี้เนี่ยให้เพื่อนๆ New Composition ขึ้นมานะคือในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะสอนให้เพื่อนๆปาดแสงกับตัวโลโก้ของเรานะเพื่อนๆอาจจะมีโลโก้หรือมีอะไรอย่างเงี้ยก็เอาโลโก้เข้ามาในโปรแกรมนี้แล้วก็มาทำการปาดแสงนะอาจจะแบบขึ้นง่ายๆแล้วก็ปาดแสงไปเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะแค่ปาดแสงเนี่ยมันจะดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะอ่ะตรงเนี้ยพอเพื่อนๆกด New Composition ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะให้ใส่ชื่อนะเพื่อนๆก็พิมพ์ชื่ออะไรก็พิมพ์ไปนะตามที่เราชอบเลยอ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยก็ตั้งขนาดตามที่เพื่อนๆต้องการนะคือแค่ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะหนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะแล้วก็ frame rate ก็สักสามสิบก็ได้นะแล้วก็อ่า duration เนี่ยอาจจะสักสิบวิก็ได้นะอันนี้มันก็จะเป็นสิบวินะครับด้านหลังนี้เป็นเฟรมนะเราจะเอาประมาณสิบวิแต่จริงๆเนี่ยอาจจะใช้ไม่ถึงหรอกแต่ก็เอาสักสิบวิก็ได้นะแล้วก็กดโอเคไปเลย อ่าพอโอเคมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้หน้าต่างอย่างนี้นะคือการซูมของ After Effects เนี่ยเพื่อนๆใช้ลูกกลิ้งที่เมาส์นะครับลูกกลิ้งที่เมาส์เอาเมาส์มาวางอย่างนี้แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งนะครับมันก็จะเป็นการซูมนะอ่ะอันนี้บอกไว้แล้วก็การเลื่อนงานของเราเนี่ยสมมุติเราซูมขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะเลื่อนไปส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆกด space bar ค้างไว้นะกด space bar แล้วให้มันขึ้นรูปมืออย่างนี้นะแล้วเพื่อนๆก็เลื่อนได้นี่ครับ กด space bar อย่างนี้นะกดค้างแล้วก็เลื่อนอย่างนี้อ่า เลื่อนได้ space bar ค้าง อันนี้บอกไว้สำหรับพื้นฐานนะ ก็บอกพื้นฐานเผื่อไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆ import โลโก้ของเรามา import โลโก้อะไรของเพื่อนๆก็ได้นะ แต่ในคลิปนี้ผมจะใช้โลโก้ของโปรแกรม After Effects เลยนะ ก็เพื่อนๆ import เข้ามาก็คลิกขวา import ปกติเนี่ยแหละ หรือเราจะลากมาใส่ในนี้ก็ได้นะ พอเพื่อนๆลากมาแล้วเนี่ย ก็ลากโลโก้ของเรามาไว้ด้านล่างตรงนี้นะ อ่า มันก็จะได้อย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการย่อมันโดยการกดตัว S ที่คีย์บอร์ดนะครับ ตัว S ก็คือการเปิดสเกลขึ้นมา หรือใครจะไม่กดตัว S ก็ได้ ก็มาเปิดตรงนี้นะ transform หรือถ้าเกิดจะเอาคีย์ลัดก็คือกดที่ตัว layer นี้เนี่ยแล้วกดตัว S นะครับ มันก็จะเปิดแค่สเกลมาให้นะ ผมจะทำการย่อลงไปนิดนึงนะ ย่อไปสักประมาณนี้ ผมเอาสักใหญ่ๆสักนิดนึงแล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะแต่พอมีโลโก้อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะยังไงใช่ไหมเดี๋ยวผมอาจจะทำ transition ขึ้นมาสักนิดนึงคือให้มันอาจจะค่อยๆขยายนิดนึงนะก็คืออาจจะบอกเผื่อๆไว้แล้วกันเผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะมีแค่โลโก้อย่างเดียวแล้วอาจจะอยากให้มันแบบมีความเคลื่อนไหวอะไรนิดนึงแล้วก็อาจจะมีปาดแสงเท่ๆอะไรอย่างงี้นะผมจะทำให้มันดูแบบดูมีมิติหน่อยนะก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้ครับกดเปิดตรงนี้ครับมันเหมือนเป็นการเปิดแบบให้มันเป็นเหมือนสามมิติอ่ะพอเพื่อนๆกดตรงนี้แล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาเปิดตรงนี้นะก็คือเราจะปิดตรงนี้ไปก่อนแล้วก็มาเปิดตรงนี้อีกทีนึงอ่าตอนนี้มันก็จะมีแบบการตั้งค่าต่างๆของการที่ทำให้มันดูแบบดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดตรงนี้นะถ้าเกิดปิดไปเนี่ยมันก็จะมีปรับได้แค่แบบแกน x แกน y อะไรอย่างงี้นะแต่ตอนนี้มันจะมีแบบแกน z ความลึกความอะไรอย่างงี้ขึ้นมานะมันจะทำให้มันแบบดูมีมิติขึ้นนะนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะนี่ครับมันจะปรับประมาณอย่างนี้ได้ อ่า ผม undo กลับไปก่อนพอเพื่อนๆปรับขนาดโลโก้ของเราได้แล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมากดไอตัวนาฬิกาจับเวลานะในแกน x y z แล้วก็ scale อ่าสี่ตัวนี้นะมันก็จะได้ keyframe สี่อันนี้นะให้เพื่อนๆลากคุม keyframe สี่อันนี้เนี่ยไปไว้ด้านหลังก่อนนะไปไว้ในตำแหน่งที่เราแบบอยากให้มันสุดอะเพราะว่าไอ keyframe ที่เราสร้างมาเนี่ยมันเป็น keyframe ของตำแหน่งที่มันสุดนะอ่าเราก็ให้มันสุดไว้ก่อนแล้วก็ให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกนะตอนนี้เราจะปรับยังไงเราก็ปรับเลยแต่เดี๋ยวผมจะปรับให้แบบมันหมุนแบบ แกนอย่างนี้สักหน่อยอย่างเงี้ย อย่างนี้นะผมจะปรับประมาณอย่างนี้ อันนี้เป็นยังไงเราก็ลองปรับดูว่าไอ้แกนไหนมันให้ความรู้สึกยังไงนะ ผมก็อาจจะปรับไปมั่วๆประมาณนี้ อ่ะเนี่ยเราอาจจะหมุนให้มันแบบให้มันมองอะไรไม่เห็นเลยก็ได้นะนี่ครับมันอาจจะเห็นน้อยๆแหละไอ้ตรงสเกลเนี่ยเราก็ไปพิมพ์ตรงสเกลนะครับพิมพ์ตรงสเกลเลยนะเราพิมพ์ไปศูนย์ให้มันเล็กสุดเนี่ยแหละ เราเพื่อนๆลองเล่นดูสักนิดนึงเนี่ยครับ มันจะค่อยๆขึ้นมาอย่างนี้นะนี่ครับ อ่า เป็นไงเป็นไงมันจะไม่ได้ขึ้นมาแบบว่าอ่าจากเล็กแล้วใหญ่แบบโดโดอ่ะมันดูไม่มีอะไรนะอย่างเงี้ยมันจะขึ้นแบบดูมีมิตินิดนึงนะ ฟึบ อ่าแต่มันยังขึ้นแบบไม่นุ่มนะให้เพื่อนๆลากคุม keyframe ทั้งหมดนะครับแล้วให้เพื่อนๆกด เอฟ เก้า ที่คีย์บอร์ดครับอ่าผมกด เอฟ เก้า ไม่ได้ เพราะว่ามันติดโปรแกรมอัดหน้าจอมันเป็นคีย์ลัดของโปรแกรมอัดหน้าจออยู่นะก็ให้เพื่อนๆกด เอฟ เก้า ไว้นะแต่เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้นะครับ Keyframe Assistant แล้วก็ Easy Ease ตรงนี้นะมันก็คือ เอฟ เก้า นี่แหละแต่ผมกด เอฟ เก้า ไม่ได้อย่างที่ผมบอกไปนะก็กด เอฟ เก้า เสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆมาเปิดกราฟตรงนี้นะ อ่าแล้วก็ลากคุมตรงนี้ครับลากคุมอย่างนี้นะครับมันจะมีเส้นแบบเส้นแกนกลางเนี่ยให้เพื่อนๆลากคุมอย่างนี้เลยนะ เราจะลากคุมที่มันจุดมันจะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งมันจะอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆลากคุมอย่างนี้ อ่าแล้วให้เพื่อนๆดึงไอ้เส้นสีเหลืองเนี่ยที่มันจะมีจุดๆตรงนี้เพื่อนๆดึงไปทางซ้ายมืออย่างนี้นะ อ่าดึงให้มันอยู่ตรงกลางด้วยนะอย่างนี้นะแล้วเพื่อนๆกลับมาแล้วลองเล่นดูว่ามันมีความรู้สึกยังไง นี่ มันจะนุ่มขึ้นนะ ประมาณนี้ transition เข้า อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงวิธีการปาดแสงนะ อ่า อันนี้ผมก็บอกเผื่อไว้สำหรับเพื่อนๆแบบมีโลโก้ของตัวเองเนี่ย เราสร้างโลโก้มาเราก็มาทำอย่างนี้ได้เนี่ย ผมว่ามันก็เท่ดีนะ แล้วก็เราจะมาทำการปาดแสงให้เพื่อนๆมาที่แถบ Effect ตรงนี้นะครับ Effect and Preset เนี่ย ถ้าใครไม่มีก็มาที่ Windows นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ Effect Preset ตรงนี้นะ แล้วก็พิมพ์ไปตรงนี้นะครับ L I G H T Sweep อ่า นี่ครับ พิมพ์ไปอย่างนี้เลยนะ ซี ซี Light Sweep ตรงนี้นะลากคำนี้มาใส่ในตัวโลโก้ของเรา อ่า พอลากมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีเส้นแสงตรงนี้แล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับ ของตัวโลโก้เราเนี่ยแหละ มันจะมีอยู่แถบตรงนี้นะ Effect Control เนี่ย เพื่อนๆลองเปิดดูนะ อ่า มันก็จะมีเอฟเฟกที่เราลากลงมาแล้วนะ light sweep ตรงนี้นะ อ่า เราก็จะมาดูตรงในส่วนของ Direction ก่อนละกัน Direction เนี่ย มันก็จะคือแบบเส้นของแสงเราเนี่ย ว่าจะให้มันหมุนไปทางไหน เพื่อนๆลองเลื่อนดูได้อย่างงี้ อ่า เราอยากจะให้มันปาดไปทางไหน ทิศทางไปยังไงอะไรอย่างงี้นะ อ่า อย่างนี้นะ หมุนได้ แต่เดี๋ยวผมอาจจะปาดสักประมาณนี้แล้วกันอ่ะ แล้วก็ shape เนี่ย มันก็อาจจะแบบให้มันเป็นแบบเป็นยังไงเนี่ย เพื่อนๆลองปรับดูว่านี่ครับ smooth ไหม มันจะมันก็จะแบบ smooth หน่อย ฟุ้งๆหน่อย แต่เดี๋ยวผมจะปรับเป็น sharp แล้วกัน นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ width เนี่ย มันก็คือเหมือนแบบความกว้างมั้งเนี่ยครับ ความกว้างของมัน แล้วก็ intensity น่าจะเป็นแบบความแบบสว่างความอะไรของมันเนี่ยเนี่ยครับ ผมอาจจะปรับไว้สักให้มันเป็นแสงแบบจ้าๆอย่างนี้หน่อยนะ อ่า แล้วก็ edge intensity มันเหมือนจะเป็นแบบตรงขอบมันอะผมว่าเนี่ยมันจะมีขอบมันเนี่ย เพื่อนๆลองดูขอบมัน เดี๋ยวผมเปิด background สีดำก่อน นี่ครับ ตรงขอบมันนะ edge intensity เนี่ยเพื่อนๆลองดู แต่เดี๋ยวผมอาจจะไม่เอา อ่า ผมก็ไว้ประมาณนี้ แล้วก็ edge thickness เป็นยังไง อันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ปรับไปไม่มีผลอะไร แล้วก็ light color เนี่ย เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้นะ ว่าเราอยากจะได้สีอะไรเนี่ย เนี่ยครับ แต่ผมว่าสีออกสักขาวๆเนี่ยแหละ work สุดแล้วแหละ ผมว่านะ อ่า หรือใครจะมาแบบใช้สีอ่อนๆหน่อยนะ ผมว่า แต่ผมว่าผมใช้สีขาวเนี่ยแหละ โอเคสุดแล้วนะ สีขาว อ่ะ ก็ลองปรับแสงตรงนี้ดูว่าใครชอบประมาณไหน ผมอาจจะแบบ อ่า สักประมาณนี้ อ่า โอเคยัง ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆโอเคแล้วเนี่ย ลองปรับตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ตรงนี้ครับ เราจะทำ keyframe ในส่วนของคำว่า center นะ ก็ให้เพื่อนๆเอาเส้นเพจมาเนี่ย มาไว้ในตำแหน่งที่แบบเราคิดว่าเราอยากจะให้มันเริ่มปาดอะแบบจะให้มันเริ่มปาดมาจากตำแหน่งไหนอะผมอาจจะแบบอยากให้มันเริ่มปาดมาแบบก่อนที่มันจะสุด transition สักนิดนึงอะผมก็เอาเส้นมาไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาทำ keyframe ในส่วนของ center นะครับ กดสร้าง keyframe ไปนะ หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไอ้ตรง center เนี่ยมันจะมีตัวเลขสองฝั่งนะให้เพื่อนๆเลื่อนแกน x นะนี่ครับเลื่อนอย่างนี้นะหรือไม่เพื่อนๆเนี่ยจะเลื่อนตรงจุดนี้ก็ได้นะมันจะมีจุดอย่างเงี้ยจุดเพื่อนๆมองดูดีๆนะมันจะมีจุดอย่างนี้นะเนี่ยจุดของมันเพื่อนๆเลื่อนได้นะเลื่อนอย่างนี้ นะ อันนี้ก็คือเราต้องเลื่อนให้มันออกให้สุดนะอย่างนี้นะเพื่อนๆดูนะมันจะมีขอบตรงเนี้ยเพื่อนๆเลื่อนออกให้สุดเลื่อนไว้ประมาณนี้ก็พอแล้วก็ซูมออกแล้วเพื่อนๆเลื่อนเส้นไปในตำแหน่งที่แบบอยากให้แสงมันสุดอะแสงมันสุดประมาณไหนเพื่อนๆก็เลื่อนไปแล้วก็เอาเส้นตรงนี้ไว้ตรงนี้นะตำแหน่งที่เราสุดแล้วก็เพื่อนๆดึงตรงนี้ไป ดึงไปทางขวาอย่างนี้นะ อ่า ลองเล่นดูนะครับ นี่ ช้าเร็วเนี่ยเราก็มาปรับได้ให้เพื่อนๆมาเปิดตรงเอฟเฟกต์นะครับเปิดเอฟเฟกต์ก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์ที่เราใส่เข้ามาเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ light sweep ตรงนี้นะเปิดลงมาแล้วตรงนี้นะครับที่เราทำ keyframe ไว้ตรงนี้นี่มันจะมีจุด keyframe อยู่ช้าเร็วเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนได้มันช้าไปก็เอาให้มันเร็วขึ้นอย่างนี้ ฟึบอ่า หรือใครจะปรับแสงมันใหม่ก็ได้นะว่าแบบแสงเรามันแบบ มันยังไม่ค่อยสวยงามอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับ ผมอาจจะไว้ประมาณนี้ อ่ะลองดู นี่ แสงมันจ้าไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับใครมีปัญหาสงสัยหรือติดขัดอะไรในสิ่งที่ผมสอนไปเนี่ยหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนแบบไหนเนี่ยคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ